สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยในรายการกฎหมายน่ารู้นะคะทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสดราม่ากันอยู่นะคะกรณีของน้องก้าวกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันนะคะโดยเฉพาะการที่ถ้าไม่มีการทำสงยงสัญญากันไว้นะคะจะสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรต่างๆกันได้บ้างหรือไม่มีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะวันนี้เราจะมาขอความรู้นะคะจากพันตำรวจเอกดอกเตอร์ฤทธิชัยช่างคำนะคะเป็นตัวแทนกรรมการจากสมาคมพนักงานสอบสวนค่ะสวัสดีค่ะผู้กำกับค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสดราม่าเลยนะคะได้หมดถ้าสดชื่นนะคะคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวงการบันเทิงเนี่ย
ครับ
เวลาเป็นประเด็นขึ้นมามันก็จะดราม่ากันเยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็อยากจะให้ผู้กำกับได้เล่าเป็นอุทาหรณ์นะคะว่ามันมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
ครับ
กรณีที่มีปัญหากันระหว่างศิลปินนักร้องนักแสดงนะคะในวงการเนี่ยและจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายกันเกิดขึ้นอย่างกรณีของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับน้องก้าว
ครับ
เนี่ยนะคะที่บอกว่าเจนนี่บอกโอ้ยไม่ได้สัญญาไม่ได้ตกลงกันเลยเจ็ดสิบ สามสิบนะน้องก้าวบอกนี่เป็นสัญญาใจ อ่ะตกลงเอาเรื่องของแง่กฎหมายก่อนว่ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างคะ
ครับก็คือเท้าความนิดนึง
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องศิลปินนะครับศิลปินไปร่วมกับค่ายเพลง
ค่ะ
นะครับแล้วเกิดมีปัญหากันภายหลัง
ค่ะ
ในเรื่องค่าตอบแทนหรือค่าจ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเพลงที่เขาโด่งดังก็คือ
ค่ะ
เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อ
เพื่อเธอคนเดียวอ่า
อ่าตอนนี้เขาเขาเปลี่ยนแล้วมีคนเปลี่ยนให้
ค่ะ ค่ะเป็น
มึนตึ๊บทั้งอำเภอเพื่อเธอ
เพราะเธอคนเดียว
ใช่
<laughs> ค่ะ
ครับ ก็เป็นปัญหากันมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละ
แต่เพลงนี้ฮิตมากเลยนะ
ฮิตครับคือ
โอ้โหฮิตมากแล้วใครจะคิดว่าโอ้โหยอดวิว YouTube เนี่ยสามร้อยห้าสิบล้าน
ใช่ครับประมาณนั้น
โอ้โหมันดังมาก
ดังมากนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะมีมาวิเคราะห์กันในเรื่องอยู่
ค่ะ
สามสี่ ประเด็น
ค่ะ
นะครับประเด็นเรื่องแรกก็คือเรื่องสัญญานะครับสัญญาที่บอกว่าเป็นสัญญาใจ
ค่ะ
มีผลบังคับได้ตามกฎหมายไหม
ค่ะ
นะครับแล้วกรณีที่การคุยกันในช่วงนั้นน้องก้าวเนี่ยอายุ สิบ หกสิบเจ็ด
ค่ะ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
อืม
ผูกพันตามกฎหมายได้หรือไม่
ค่ะ
นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องลิขสิทธิ์
ค่ะ
นะครับก็คืองานแสดงต่างๆน้องเก้าเนี่ยเขาเติบโตเป็นศิลปินมาจากการที่เข้าประกวดนะครับรายการรายการหนึ่งก็คือรายการ
ค่ะ
The Voice นะครับก็คือการที่ประกวดร้องเพลง
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็ประกวดมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละนะครับ
ค่ะ คือเป็นเด็กมีความสามารถ อ่าร้องเพลงเพราะค่ะ
ใช่ใช่ครับครับก็หลังจากที่เขาได้รางวัลในรายการนั้นนะครับก็เริ่มมีคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ทางน้องเจนนี่เนี่ยนะครับก็เข้ามาชักชวนนะครับว่าจะทำเพลงเพลงนี้แหละเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็ชวนมาเพื่อที่จะ featuring กันนะครับคือแสดงร่วมกันระหว่างน้องสาวของเจนนี่ก็คือเลนลี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีการถ่ายทำ เอ็ม วี กัน
ค่ะ
นะครับในช่วงนั้นก็มีการที่ที่เขาไปออกรายการนะครับข้อมูลก็คือเขามีการโอนเงิน หนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
นะครับให้น้องเก้านะครับบอกว่าเป็นค่าขนม
ค่ะ อ่า ค่าขนมไม่ใช่ค่าตัวนะ ค่ะ
<laughs> เด็กเด็กก็คือเด็กอะไอ้น้องเก้ามันก็เข้าใจว่าเป็นค่าขนม
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็เอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในการเดินทางนะครับเพื่อไปถ่ายทำ
ค่ะ
เอ็ม วี ที่ที่ที่เขานัดหมายก็คือมันอยู่คนละต่างจังหวัด
อืม ค่ะ ค่ะ
คือคือคนละจังหวัดนั่นแหละนะครับก็มีการเดินทางมีค่าใช้จ่ายเรื่องที่พักต้องไปเตรียมค่าชุดค่าเสื้อผ้าที่จะเข้ากล้องอะไรประมาณนี้นะครับเข้าถ่าย
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยหมดไปประมาณ หมื่นสองพัน ก็คือขาด
อืมเกินอีกเกินที่ได้เกินมา
เกินอีก ใช่เกินอีกก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ อ่า ก็คิดว่าเดี๋ยวพี่คงจะให้อีก ใช่ไหมคะ
ใช่เด็กมันคิดอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับตอนนี้เพลงนี้พอพอพอทำ เอ็ม วี ออกมาเนี่ย
ค่ะ
มันได้รับผลการตอบรับจาก
อืม
แฟนเพลงหรือประชาชนทั่วไปนะครับโดยการทำลง YouTube ด้วย
ค่ะ
นะครับยอด YouTube มันก็ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยนะครับจนณปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสามร้อยห้าสิบล้านวิว
ค่ะ ค่ะอ่าทีนี้มันมีรายได้จาก
นะครับ มีรายได้จากตรงนี้ใช่
ยูทูบนี่แหละ ค่ะ
นะครับจากนั้นเนี่ยพ่อซึ่งเป็นผู้ปกครองของน้องก้าวเนี่ยก็เลยโทรไปสอบถามกับเจนนี่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ยอดวิวเนี่ยมันเยอะแล้วนะ
อืม
ไม่ดูแลน้องบ้างหรืออะไรประมาณนี้คือคล้ายๆลักษณะจะจะถามตรงๆก็ไม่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 นั่นก็
ค่ะ ค่ะ
บอกไปนั้นลักษณะนี้นะครับทางนั้นก็เลยอ่านึกว่าทวงตังค์
อืม
เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นกันนะจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งคดีประเภทนี้เนี่ยนะครับมันก็จะจบกันด้วยการเจรจานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็อาจจะมีทั้งสองฝ่ายอาจจะมีการเจรจากันนะครับประเด็นนะครับตามที่เป็นข่าวก็คือเรื่องสัญญาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับแล้วแล้วเรื่องเงินค่าจ้างที่เป็นประเด็น
ค่ะ ค่ะ
ทางฝ่ายเจนนี่ก็ตีความว่า หนึ่งหมื่น บาทก็คือค่าจ้าง
อา
ถ้าตีความอย่างนี้ปั๊บเนี่ยจบเลยถ้าตีความอย่างนี้นะจบเลยก็คือทางน้องก้าวนี่จะเสียเปรียบทันทีก็คือทั้งในเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยถ้ารับเงินมาแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะตกเป็นของเจ้าของค่ายเพลงไปนะครับในการแสดงนะครับแล้วก็เรื่องรายได้จาก
ค่ะ ค่ะ
YouTube ถ้ารายได้จาก YouTube เนี่ยถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้แต่แรกนะครับมันก็จะ ตามหลักแล้วเนี่ยก็จะต้องแบ่งคนละครึ่งจากรายได้ทั้งหมดนะครับซึ่งรายได้จาก
ค่ะ
YouTube เนี่ยปัจจุบันเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งล้านวิวเนี่ย
ค่ะ
นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ ที่บอกว่าตามหลักการแล้วเนี่ย ได้คนละครึ่งครึ่งนี่หมายถึงอะไรคะ
หมายความว่าถ้าไม่ได้ทำสัญญากันในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมไล่ทีละท่าอย่างก่อนไล่เรื่องสัญญาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องสัญญาเนี่ยสัญญาเนี่ยในเรื่องสัญญาการจ้างนักแสดงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการสัญญาจ้างนักแสดง
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายในเมืองไทยเนี่ย มันไม่มีกฎหมายเฉพาะด้านในเรื่องคุ้มครองนักแสดงโดยเฉพาะนะครับเราก็จะใช้กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องสัญญา
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งการแสดงเนี่ยนะครับเป็นรูปแบบสัญญาจ้างทำของ
อืมก็คือใช้เป็นสัญญาจ้างทำของ
ใช่ใช่
หาจ้างทำนู่นทำนี่รวมถึงจ้างมาแสดงจ้างมาทำอะไรต่างๆก็ใช้ว่าเป็นจ้างทำของ
จ้างทำของนะครับซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราห้าร้อยแปดสิบเจ็ดนี่นะครับบัญญัติว่าอันว่าจ้างทำของนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าผู้รับจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตกลงจะทำการงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนสำเร็จให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ว่าจ้างนะครับและผู้ว่าจ้างตกลงจะให้สินจ้างเพื่อผลสำเร็จแห่งการที่ทำนั้น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือกฎหมายนะครับพอกฎหมายมาเปรียบเทียบกับการแสดงนะครับการแสดงก็คือมีการคือสัญญาเนี่ยกฎหมายก็ไม่ได้ระบุหรือบังคับว่าต้องทำหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ อืม
หรือทำเป็นหนังสือนะครับการทำสัญญาประเภทนี้ทำด้วยวาจาก็ได้นะครับบอกกล่าวด้วยวาจา
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีผลบังคับได้ตามกฎหมายก็มีคำเสนอและก็คำสนอง
ค่ะ
นะครับคำเสนอก็คือเจนนี่ชวนน้องก้าว
ค่ะ
น้องก้าวตอบรับ
ค่ะ
รับที่จะมาถ่าย เอ็ม วี เงี้ย
ค่ะ
อันนี้ก็สัญญาถือว่าสมบูรณ์แล้ว
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้คุยกันในรายละเอียดว่าหากเกิดรายได้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะให้ผมเท่าไหร่
อืม
นะครับสามสิบ เจ็ดสิบทางเจนนี่ก็บอกว่าไม่ได้เคยคุย
ค่ะ
น้องก้าวก็บอกว่ามันเป็นสัญญาใจ
อืมก็
มีการพูดคุยอยู่อะไรประมาณนี้
ค่ะคือตรงตรงนี้แหละที่มันเป็นประเด็นปัญหาขึ้นมา
ใช่ใช่ครับก็เห็น
นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีการทำสัญญาเอาไว้ล่ะคะ
ก็กฎหมายเขาบังคับเขาไม่ได้บังคับว่าต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ ค่ะ
นะครับสัญญาด้วยวาจาก็บังคับได้แต่ต้องมีพยานบุคคลมายืนยันว่าเจนนี่เนี่ยพูดจริง
อืม
อ่าสามสิบ เจ็ดสิบนี่พูดจริง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่ามีพยานหลักฐานที่จะนำสู่กระบวนการพิจารณาของศาลได้ถ้ามีการฟ้องร้องกัน
อืมค่ะคือปกติเวลาที่จ้างทำของเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีสัญญาจ้างทำของต่างๆแต่ว่าถึงเวลาที่จะต้องจ่ายเงินไปก็ต้องมีหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วย
นะครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนั้นคือรายได้นะครับตอนนี้ไอ้ศิลปินหรือนักแสดงเนี่ยนะครับมันมีอยู่สองประเภท
เป็นค่าจ้างทำของค่ะ ค่ะ
นะครับประเภทแรกก็คือทั่วไปนะครับก็คือมีสังกัด
มีสังกัดอ่ามีค่าย
มีค่าย ครับ
ค่ะ
มีสังกัดเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับแต่จะมีปัญหาก็คือในกรณีที่มันดัง
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินดังนะครับพอดังปั๊บนี่รายได้เข้ามา มากๆเนี่ยก็จะมีการขอคุย
ค่ะ ค่ะ
ขอคุยกับเจ้าของค่ายกับ
ค่ะ
นั่นว่าขอแบ่งนี้ได้ไหมอะไรก็จะทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ก็ถ้าอยู่ในสังกัดค่ายก็อาจจะต้องมีสัญญาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ใช่
แต่ที่อาจจะมีปัญหาก็คือว่าที่เป็นอิสระอ่าหรือฟรีแลนซ์อ่า
อิสระใช่ก็คือประเภทที่สองก็คือศิลปินหรือนักแสดงประเภทอิสระนะครับอิสระนี่ส่วนมากเขาก็จะรับงานเป็นชิ้นๆนะครับอาจจะทำในระยะสั้นๆสัญญาอาจจะมีทั้งสัญญาเป็นหนังสือก็ก็มีนะสัญญาด้วยปากเปล่าก็มี
ค่ะ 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 สัญญาใจก็มีค่ะ
ใช่ใช่ครับแต่มันก็มีผลบังคับได้ทั้งสองสองแบบนั่นแหละทั้งสองรูปแบบทั้งสัญญาที่เป็นหนังสือและสัญญาที่เป็นวาจานะครับด้วยปากเปล่าก็มีผลบังคับได้ตามกฎหมายเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตอนนี้สัญญาจ้างนักแสดงนี่นะครับเคยมีงานวิจัยออกมาว่ามันเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะครับก็คือกรณีที่ทางนักแสดงจะเสียเปรียบนะครับอยู่สามอย่างนะครับอย่างแรกก็คือในการทำสัญญานี่นะครับค่ายหรือเจ้าของเพลงหรือเจ้าของบริษัทนี่นะครับเขาก็จะมีร่างสัญญาสำเร็จรูปเตรียมเอาไว้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเป็นข้อๆเลยว่า
อืม
ยังไงนะครับผลงานถ้าดังหรือว่ารายได้จากการที่คือเขาจะบอกแหละค่าจ้างเขาจะให้ยังไงนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันจะโอนมาเป็น
ค่ะ อ่าเป็นของค่าย
ของค่ายนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ คือถ้าถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าของค่ายก็จะได้เปรียบ
ใช่
นะในทุกกรณีค่ะ
ใช่ครับแต่เจ้าของค่ายเขาก็อ้างว่าเขาลงทุน
อ่าเขาลงทุนเขาจะต้องมีค่าดำเนินงานการตลาดอะไรต่างๆใช่ไหมฮะ
โปรโมท <laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ คุณก็เอาเฉพาะค่าร้องค่าอะไรไป
ครับ
อะไรประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องการที่ไม่เป็นอิสระในการทำงานนะครับพอดังแล้วเนี่ยคนนั้นคนนี้จะจ้างเนี่ยมันต้องผ่านค่าย
ค่ะ ค่ะ อืมต้องมีผู้จัดการ
จะไปรับงานเองใช่
อาจจะรับงานเองไม่ได้
รับงานเองไม่ได้
ก็ขาดรายได้ตรงนี้ไป
ใช่
อ่า
นะครับแล้วประเด็นที่สามก็คือการบอกเลิกสัญญานะครับการบอกเลิกสัญญาในส่วนมากในสัญญาที่ทำกันไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของผู้ว่าจ้างเนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิกหนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
อ่าแต่ไม่ได้บัญญัติว่าศิลปินหรือนักแสดงเนี่ยมีสิทธิ์บอกเลิก
ค่ะ
อันนี้เขาเขาเลยบอกมองว่าเป็นสัญญาที่ไม่ไม่เป็นธรรม
สัญญาไม่เป็นธรรมอืม
นะครับ ใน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 เรื่องนี้นะครับกฎหมายที่คุ้มครองนักแสดงเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สอง
ค่ะ
สองฉบับนะครับฉบับแรกก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องสัญญาจ้างทำของตามที่กล่าวไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับก็จะมีบัญญัติคุ้มครองนักแสดงไว้นะครับในมาตรา สี่สิบสี่ สี่สิบห้า และก็สี่สิบเจ็ด
ค่ะ อืม
นะครับก็คือนักแสดงนี่ก็จะได้รับการคุ้มครองนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่าสัญญาที่ทำเนี่ยจะเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมแต่ก็ยังมีกฎหมาย
ใช่ ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ที่ให้ความคุ้มครองนักแสดงอยู่อ่า
ใช่ ครับเพราะกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ต้องไปทำเป็นสัญญา
ค่ะ
นะครับมันจะแยกจากกัน
ค่ะ
นะครับสัญญาที่ทำกันเนี่ยเพื่อเพื่อป้องกัน
ค่ะ
ป้องกันเมื่อมีปัญหาเนี่ยจะยึดถือตามสัญญามันก็จะจบเร็วนะครับแต่ถ้าไม่ได้ทำกันมันก็ต้องหาพยานมาหักล้างกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างกรณีน้องก้าวกับน้องเจนนี่เนี่ย
อ่าอันนี้คือไม่มีทำสัญญากันแต่สามารถที่จะใช้แง่กฎหมาย
ใช่
พรบลิขสิทธิ์ตรงนี้ได้
ใช่ ได้
ในการดำเนินการ
ครับ
ค่ะ
คือน้องก้าวก็จะใช้ได้สองฉบับฉบับแรกจะใช้ในเรื่องที่บอกว่า
ค่ะ
สามสิบ เจ็ดสิบ ไม่เคยคุยไม่เคยพูดนะครับแต่น้องก้าวบอกว่าไปพูดที่บ้านแล้วคุยกับแม่ของน้องก้าว
ค่ะ อ่า มีพยาน
ใช่
ค่ะ
อันนี้ก็สามารถที่จะมายันได้นะครับแต่ถ้าอีกกฎใช้กฎหมายลิขสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลิขสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องทำสัญญากันก็คุ้มครอง
ค่ะ คือดูที่ผลงาน
ใช่
ที่ปรากฏ
ครับ
ค่ะ
ก็คือลิขสิทธิ์เนี่ยความหมายของนักแสดงตามมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะครับเขาบอกว่าคำว่านักแสดงเนี่ยหมายถึงผู้แสดงนักดนตรีนักร้องนักเต้นนักรำและผู้แสดงท่าทางร้องกล่าวพากย์แสดงตามบทหรือในลักษณะอื่นใด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้การที่ไปเล่น เอ็ม วี น้องก้าวมีทั้งร้องตอบโต้น้องเลลลี่อ่ามีทั้งเต้นทั้งนั่นปรากฏอันนี้มันก็เข้าข่ายเป็นนักแสดง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับซึ่งนักแสดงนี่ตามพรบลิขสิทธิ์คุ้มครองนะครับคุ้มครองในเรื่องการที่มีสิทธิ์ที่จะบันทึกภาพนะครับบันทึกภาพบันทึกเสียงของตัวเองนะครับหรือถ้าใครจะมาบันทึกภาพจะต้องขออนุญาตนักแสดงก่อนนะครับหรือบันทึกภาพแล้วคนอื่นมาบันทึกภาพไปนะครับแล้วเอาไปทำการค้านะครับเอาไปเผยแพร่
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางพาณิชย์หรือเพื่อการค้าเนี่ย นักแสดงคนนี้นะครับสามารถที่จะเรียกร้องคือได้ค่าตอบแทนจากคนที่เอาไปเผยแพร่
ค่ะ อืม
นะครับนี่มันบัญญัติไว้ในมาตรา สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอ่ะสมมติเราไปแสดงให้กับค่ายนี้
ครับ
อ่ะ ค่ายนี้ก็จ่ายค่าตอบแทนมาให้เราแล้วแต่ว่าผลงานที่เราทำออกไปเนี่ย
ครับ
ได้รับการเผยแพร่
ครับ
นะ หรือว่าไปใช้อย่างอื่น
ครับ
อันนี้ตัวนักแสดงเองก็สามารถ บอกว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์
ครับแต่ว่าแต่ว่าอย่างนี้มันจะถ้าค่ายเนี่ยถ้าทำสัญญาเนี่ย
ในการที่จะเรียกร้องได้ ค่ะ
ในสัญญาเนี่ยค่ายก็จะบอกเลยว่า
ค่ะ
เจ้าของค่ายเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ค่ะ
แม้ว่าเจ้าของค่ายหรือใครจะมาเช่ามาเอาไปเผยแพร่ยังไง
ค่ะ
เงินที่ได้จากการเผยแพร่เนี่ยต้องให้ค่ายไม่ใช่ให้นักแสดง
ค่ะ อืม อันนี้เจ้าของค่ายถึงต้องทำสัญญาเอาไว้ว่าให้ตัวเองได้เปรียบแต่อย่างที่บอกไปถ้าไม่มีสัญญาอันนี้นักแสดงจะ
ใช่ ใช่ นักแสดงจะมีสิทธิ์
มีสิทธิ์ละ
ใช่ครับจะมีสิทธิ์นะครับแต่กฎหมายจะคุ้มครองนะครับพรบลิขสิทธิ์จะคุ้มครองจะต้องเข้าเงื่อนไขสองอย่าง
นะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งนักแสดงต้องมีสัญชาติไทย
ค่ะ
นะครับและก็สองก็คือการแสดงอยู่ในเมืองไทย
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ไปต่างประเทศ
ค่ะ
ไปแสดงต่างประเทศนี่ก็ก็ใช้กฎหมายนี้คุ้มครองไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้คือเงื่อนไขในการคุ้มครองตามพรบลิขสิทธิ์
อ่าค่ะอ่ะ อย่างกรณีน้องก้าวเนี่ย อันนี้เข้าเงื่อนไข
ครับเข้าเงื่อนไขครับ
นะคะสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ก็อันแรกก็คือตามมาตรา สี่สิบสี่ นี่นะครับก็คือเขามีสิทธิในการกระทำนะครับสิทธิการกระทำในการที่เผยแพร่นะครับแพ้แพ้ภาพต่อสาธารณชนนะครับกรณีที่สองคือบันทึกการแสดงที่ยังไม่ได้มีการบันทึกไว้นะครับเขาแสดงเขาอาจจะให้ญาติพี่น้องหรือให้เพื่อนเนี่ยบันทึก
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะเป็นการแสดงเขานะครับแต่ถ้า
อืม
คนอื่นจะมาบันทึกไม่ได้ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะครับอันนี้คือสิทธินะครับสิทธิประการที่สามก็คือทำซ้ำสิ่งบันทึกการแสดงนะครับที่มีผู้บันทึกไว้โดยไม่รับอนุญาตจากนักแสดงหรือสิ่งบันทึกการแสดงที่ได้รับอนุญาตเพื่อวัตถุประสงค์อื่นหรือสิ่งบันทึกการแสดงที่เข้าข้อยกเว้นการละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงตามมาตรา
ค่ะ
ห้าสิบสาม ข้อนี้หมายความว่าคนอื่นจะมาบันทึกแล้วเอาไปเผยแพร่ไม่ได้
ค่ะ
ต้องขออนุญาตนักแสดงก่อนนะครับอันนี้คือสิทธิ
อืมเพราะฉะนั้นกรณีของน้องเก้าเนี่ยไม่ได้เป็นศิลปินสังกัดใดค่าย
ครับ
ไม่ได้มีการทำสัญญา
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ให้ตามที่ตกลงกันไว้
ครับ
น้องเก้าก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง
ใช่
นะคะ
ครับ
เรียกเงินตรงนี้ได้
ครับก็คือ
จากสิ่งที่ตัวเองได้แสดงไป
ใช่ครับเขาเขาจะได้สิทธิ์ตามมาตรา
ค่ะ
สี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับตามมาตรา สี่สิบห้า ตามพรบลิขสิทธิ์ก็คือ
ค่ะ
สิทธิได้ค่าตอบแทนนะครับก็คือผู้ใดนำสิ่งบันทึกเสียงการแสดงซึ่งได้นำออกเผยแพร่เพื่อวัตถุประสงค์ทางการค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือนำสำเนาของงานนั้นไปเผยแพร่นะครับต่อสาธารณชนนะครับให้ผู้นั้นจ่ายค่าทดแทนที่เป็นธรรม
ค่ะ
แก่นักแสดง
ค่ะ
นะครับในกรณีที่ตกลงค่าตอบแทนไม่ได้ให้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นผู้ออกคำสั่ง นะครับอันนี้โยงไปถึงกรมทรัพย์สินทางปัญญาเพราะความผิดเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นี่นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาดูแลอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้นะครับแล้วก็
คือถ้าตกลงกันไม่ได้
ครับ
ก็เรื่องถึงอธิบดี
ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทั้งนี้โดยให้คำนึงถึงอัตราค่าตอบแทนปกติในธุรกิจประเภทนั้นอันนี้แหละคำความหมายของตัวนี้ก็คือหมายความว่าตอนนี้ยอด
ค่ะ
YouTube เท่าไหร่
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบล้านวิว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้ามาตีตามตัวบทกฎหมายเนี่ยนะครับมันจะต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
อืมมี
นะครับ
ระบุไว้เลยไหมคะว่าจะต้องแบ่งกันห้าสิบห้าสิบ
คือถ้าในการลงทุน
ค่ะ
ร่วมกันมันก็จะโยงเรื่องกฎหมายการลงทุน
ค่ะ
ถ้าไม่ได้กำหนดค่าตอบแทนหรือส่วนแบ่งกันไว้กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ให้แบ่งคนละครึ่งมันจะเข้าข่ายตามสัญญาการลงทุนด้วยนะครับแต่มันในลักษณะนี้มันไม่ใช่การลงทุนนะครับแต่ก็สามารถที่จะเอากฎหมายคือคืออย่างที่กล่าวแหละว่าในเมืองไทยนี่นะครับมันไม่มีกฎหมายเฉพาะที่คุ้มครองนักแสดง
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ให้ใช้กฎหมายที่มีบัญญัติไว้นะครับในเรื่องนั้นๆมาปรับใช้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เข้าข่าย
อ๋ออย่างถ้าถ้าค่ายเขาบอกค่ายก็เป็นคนลงทุน น้องก้าวมาแค่แสดง
ครับ อันนี้คือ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 ขึ้นอยู่กับการเจรจานะครับอย่างก็มีทนายบางคนนะครับที่ไปออกรายการก็บอกว่า
อ่า ค่ะ
ยิ่งเจนนี่เนี่ยไม่ได้ทำสัญญาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย
ค่ะ
เจนนี่ยิ่งเสียเปรียบ
ยิ่งเสียเปรียบ <chuckles>
ใช่ <laughs> ครับเพราะว่า
ค่ะ เรียกว่าแหมคุยดีๆไม่ยอมแต่แรกนี่จะมาเสียเงินเยอะตอนหลังหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปัญหาอีกต่อมาก็คือในเรื่องที่เขามาตีถ้าสมมติว่าเขามาตีความว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
ที่ให้อ่ะเป็นค่าจ้าง
ค่ะ
ถ้าศาลตัดสินว่าใช่มันเป็นค่าจ้างตอนนี้พอค่าจ้างเสร็จรับเนี่ยถือว่าเป็นจ้าง จบ
ค่าทำของอ่า
ใช่จ้างทำของจบในครั้งเดียว
ค่ะ
น้องก้าวเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์อะไรอีกเลยนะครับอันนี้ก็เขาจะมีวิเคราะห์เป็นเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นเป็นเคสเป็นเคสไปว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อืมอันนี้ก็ต้องไปไปดูทางบัญชีของบริษัทด้วยไหมคะว่าที่จ่ายไปเนี่ยเป็นเป็นค่าทำของเป็นค่าจ้างอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่มีบันทึกเอาไว้
คือ ครับแรกๆเนี่ยอย่าลืมว่าเด็กสองคนเนี่ยเขาเขาเริ่มเริ่มใหม่ๆ
ค่ะ
อาจจะไม่มีการวางแผน
ค่ะ
อาจจะนึกไม่ถึงคิดไม่ถึง
ค่ะว่ามันจะดังขนาดนี้จะสร้างรายได้ได้ขนาดนี้
น้องก้าว ถูก ใช่คือใหม่ทั้งคู่นะครับทางน้องเจนนี่ก็เริ่มใหม่และในช่วงที่ถ่าย
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยยังไม่ได้ตั้งค่ายด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับยังไม่มีค่ายได้หมดถ้าสดชื่นนะครับเพียงเริ่มนะครับเริ่มแต่งเพลงเริ่มทำ
อืม
เอ็ม วี กันเพื่อที่จะลง
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนะครับการเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเป็นนักแสดงเนี่ยมันง่ายนะครับง่ายกว่าสมัยโบราณสมัยก่อนสมัยก่อนคนที่จะเป็นนักแสดงเนี่ยมันมีอยู่สองช่องทางเท่านั้นเองก็คือหนึ่งแมวมอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแมวมองก็คือมีคนไปเจอแล้วชักชวนเข้าวงการ
ค่ะ
นะครับกรณีที่สองก็คือเวทีประกวด
ค่ะ
นะครับเวทีประกวด
ออกทีวีนะก็ให้คนรู้จัก
นะครับ ใช่ใช่ ครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็คือ
เดี๋ยวนี้ลงโซเชียล
อ่าครับ
ดังข้ามคืนได้เลย
ดังข้ามคืนเพราะทุกวันนี้ใครก็ทำได้นะครับมีมือถือที่มีกล้องนะครับสามารถที่จะทำ
ค่ะ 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 อืม
YouTube ได้นะครับตอนนี้
เพราะฉะนั้นเองก็เป็นเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะว่าถ้าจะทำงานร่วมกันทำธุรกิจด้วยกันหรือว่ามันจะเกิดรายได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยต้องตกลงกันให้ชัดเจนตั้งแต่แรก
ใช่
นะคะเพราะเงินทองเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเพื่อนฝูงกันก็ดีพี่น้องกันก็ดี
ครับ ครับ
คนรู้จักกันก็ดี
ครับ
บางทีเนี่ยแหละค่ะมันจะกลายเป็นปัญหาตามมา
ครับ
ค่ะ
ก็คือก็ต้องแนะนำค่ายเพลงหรือศิลปินหน้าใหม่หรือนักแสดงหน้าใหม่นะครับการที่จะรับทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
ทำสัญญาไว้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะแต่ก่อนนะครับมันก็มีอยู่สองเรื่องสองคดีที่มีปัญหากันอันนั้นทำสัญญาเลยนะนะครับทำสัญญานะครับก็มีศิลปินอยู่ท่านหนึ่งนะครับก็ร้องเพลงให้ค่ายนี้โหเพลงดังมากเลยนะครับวันดีคืนดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทะเลาะกันนะครับอาจจะเรื่องผลประโยชน์นะครับศิลปินคนนี้ก็ไปรับงานนอกโดยไม่บอกค่าย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ายก็เลยบอกงั้นยกเลิกสัญญา
อายกเลิกสัญญาค่ะ
ใช่พอยกเลิกสัญญาเสร็จเนี่ย ในสัญญาเนี่ยเขาบอกว่าลิขสิทธิ์เพลงทุกเพลง เป็นของเจ้าของค่าย
ค่ะ
นักร้องคนนี้พอยกเลิกสัญญาแกก็เป็นนักแสดงอิสระ
อืม
แกเป็นนักร้องอิสระ
ค่ะ
แกก็ไปขึ้นคอนเสิร์ต
อ่าก็ร้องเพลงที่ตัวเองเคยร้องนี่แหละ
นะครับ ใช่
ค่ะ
ไอ้เจ้าของค่ายพาตำรวจไปจับคาเวที
ฟ้องเลย
ละเมิดลิขสิทธิ์
อ่า ละเมิดลิขสิทธิ์ อย่างนี้ก็ได้
กับ ได้
ค่ะ
นะครับเป็นมาแล้ว
เพราะมันระบุในสัญญา
ใช่นะครับแล้วอีกอีกศิลปินคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับเมื่อสองปีย้อนหลังเนี่ยโอ้โด่งดังโด่งดังกว่าเจนนี่กัดเกล้าด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ทำสัญญาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าศิลปินคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับเขาก็เป็นคนแต่งเพลงเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ร้องเองแต่งเองนะครับแต่เขาไม่มีทุน
ค่ะ
ก็ได้นายทุนมาเป็นเจ้าของค่าย
ค่ะ
ก็ทะเลาะกันทะเลาะกันก็ ยกเลิกสัญญาแกก็เอาเพลงที่แกแต่งเนี่ยไปร้องตามงานต่างๆทางนี้ก็เอาตำรวจไปตามจับละเมิดลิขสิทธิ์
อืม ค่ะ ละเมิดลิขสิทธิ์
ใช่
ดูแล้วเนี่ยนะคะ เรียกว่านักแสดงก็เสียเปรียบ
ใช่
ใช่ไหมคะ เสียเปรียบ
คือดูสัญญาดีๆ
ค่ะ
นะครับแต่บางบางครั้งเนี่ยที่รีบเซ็นสัญญาบางครั้งอาจจะมีอยู่ในใจเอ๊ะนี่เราเสียเปรียบ
อืม
แต่ไม่กล้าทักท้วง
ค่ะ เพราะตอนนี้ก็ถือว่ายัง ยังมีงาน
ใช่
อ่า ยังมีงานยังมีรายได้
กลัวไม่ได้งานใช่
แต่ตราบใดถ้ามันมีรายได้มากขึ้นตรงเนี้ย
ครับ
ก็อาจจะมีปัญหา
ครับ
นะคะ มันก็มีสองมุมเหมือนกัน เป็นดาบสองคมสังกัดค่ายกับไม่สังกัดค่าย
ใช่ ครับ
สังกัดค่ายเนี่ย ถ้าหากว่ามันมีงานตลอดมันก็ดี ใช่ไหมคะแต่บางคนดารานักแสดงน้องไปอยู่ในค่าย
ใช่ครับ
ไม่ป้อนงานไม่มีงานให้เลยใช่ไหมคะ
ครับใช่
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่นะคะจนต้องแบบออกจากค่ายก็ออกลำบากใช่ไหมคะเพราะว่าทำสัญญาไว้แล้ว
ครับ ออกลำบากมันติดสัญญาใช่
ต้องรอให้สัญญาหมดอายุก่อนอืม
สัญญา ใช่สัญญาก็ยาวนะประมาณห้าปี
ค่ะ
สี่ปีห้าปีนะครับสี่ปีห้าปีบางครั้งเนี่ยค่ายไม่ป้อนงานให้ก็ไม่มีรายได้แต่มีคนจะมาจ้าง
ค่ะ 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 อ่า ก็ไปไม่ได้อ่า
ไปไม่ได้
ค่ะก็เสียโอกาสไป
นะครับ ใช่ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้ดีๆก่อน หรือตกลงกันว่าถ้าเราสังกัดแล้วเนี่ยนะ ถ้าคุณไม่มีงานนะ มันจะมีรายได้ทางไหนนะ ขั้นต่ำเท่าไหร่ยังไง ที่ที่จะให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นเงินเดือนเลี้ยงชีพไหมค่าอยู่ค่ากินนะครับเพราะ
อ่าเป็นเงินเดือนอ่า อ่าหรือสามารถที่จะไปทำงานอื่นๆอะไรได้บ้าง
ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มาแต่ตัว
ค่ะ
นะครับมาแต่ตัวก็คือไม่มีทุนถ้ามีทุนก็คงไม่สังกัดค่ายก็ทำเองก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ส่วนมากก็จะไม่มีทุนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือใช้ความสามารถล้วนๆในการฟันฝ่าอุปสรรคมาเป็นศิลปินมาเป็นนักแสดงอะไรประมาณนี้
ใน ค่ะ อืม อันนี้ในมุมของนักแสดงนะคะ แต่ในมุมของเจ้าของค่ายก็บอกว่าโอ้นี่แรกๆมาเนี่ยเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
ไม่ดังเลย
ครับ
นะมาอยู่ในค่ายเราก็ลงทุนไปเราปลูกปั้นขึ้นมาจนดัง
ครับ
พอดังแล้วแยกวง
แยกวง <laughs> แยกวงก็มีปัญหาใช่ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอีกแบบนึง ค่ะ
ก็หลายๆอย่างฮะหลายๆอย่างพอมีประเด็นในเรื่องเรื่องนี้กันก็จะทะเลาะกันทุกทะเลาะกันทุกวันนี้มันมันดังเร็วนะครับโลกโซเชียลมันไปเร็วนะครับก็จะเป็นยอดยอด
ค่ะ ค่ะ อืม
YouTube อีก YouTube หนึ่งก็คือ YouTube ในเรื่องทะเลาะกัน
อา อ๋อ นี่แหละนะคะ
ครับ
คือใน Social เนี่ยก็จะมีเรื่องที่แบบเรียกเรตติ้งได้นะคะก็คือเนี่ยเรื่อง
ครับ
drama ของดารา
ครับ
นะคะ หรือแม้แต่ข่าว เดี๋ยวนี้ก็เป็น drama นะคะมีการสร้างสีสันนะมีตัวละครตรงนู้นตรงนี้นะคะไม่ไม่แพ้
ครับ
ในเรื่องของละครเหมือนกันแต่ว่าทั้งหลายทั้งทั้งหมดทั้งปวงมันก็คือชีวิตจริง
ครับ ครับ
นะคะแต่ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆแล้วกันนะคะเรื่องนี้นะก็ติดตามกันต่อไปนะคะข่าวดราม่าของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะกับน้องก้าวก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องกันตามมานะตามพรบลิขสิทธิ์อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้กำกับนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการกฎหมายน่ารู้ได้นะคะเป็นประจำนะคะมีคำถามมีข้อสงสัยอย่างไรก็แจ้งเข้ามาทางรายการได้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันศุภรัตน์ นาคบุญนำพร้อมกับผู้กำกับลาไปก่อนสวัสดีค่ะ